ขโมยทุเรียนครับ เป็นหนุ่มช่างไฟบอกว่าออกมาซื้อของกินที่ตลาดแล้วพาเมียมาด้วยเมียก็ท้องอ่อนๆมานะฮะเมียอยากกินมะม่วงปรากฏว่าไปเห็นทุเรียนอยู่ตะกร้าหน้ารถคว้าของเขาไปเฉยเลยแล้วกับข้าวกล่องอีก2กล่องด้วย
อ๋อเมื่อวานที่เล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
แม่ลูกสาวอยากกินเนาะแม่ซื้อให้
นี่ฮะ มาแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เป็นภาพคนร้าย2คนผัวเมียก่อเหตุขโมยทุเรียนไปจากตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์ครับพร้อมกับข้าวผัดกะเพราอีก2กล่องหยิบไปแล้ว
หิว
ง่ายๆแบบนี้เลย คุณณัฐธิรดากุลถุนคตนะครับอายุ42ปีตั้งใจซื้อไปฝากลูกสาว แล้วก็ไปแวะจอดซื้อของที่มินิมาร์ทซอยบางศรีเมือง17นนทบุรีนะฮะผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าเย็นวันที่24พฤษภาคมที่ผ่านมาทุเรียนเนี่ยซื้อมา192ลูกสาวอยากกินมาก ข้าวผัดกะเพรา2ห่ออีก50บาททั้ง2อย่างออกมาปุ๊บหายไปหมดเลย หลังโดนก่อเหตุไม่ได้กลับไปซื้อใหม่เพราะลูกสาวบอกไม่ต้องแล้วแม่ กลับไปอีกรอบนึงก็เสียเวลาเสียตังค์เพิ่มอีกสรุปวันนั้นเธอกับลูกก็อดกินนะฮะ ล่าสุดตำรวจสภ.บางศรีเมืองก็ไวมากครับจับกุมหัวขโมยรายนี้ได้แล้วนายกิติศักดิ์อายุ38ทำงานเป็นช่างไฟครับสารภาพเลยวันนั้นบอกว่าพาเมียที่กำลังท้อง3เดือนมาหาซื้อมะม่วงกินจังหวะเดินผ่านหน้ามินิมาร์ทหันไปเห็นทุเรียนวางอยู่ตะกร้าหน้ารถ ด้วยความที่อยากกินแต่ไม่มีตังค์ซื้อฮะ แกก็บอกแกคิดสั้น ขโมยกลับมากินที่ห้องเช่าแต่ประเด็นคือกินคนเดียวด้วยนะ
เอาไม่แบ่งเมียไปอีก
ไม่แบ่งเมียด้วย
เมียอาจจะเหม็นก็ได้
เมียไม่ได้กินเมียท้องด้วยนะเมียไม่ได้กินเลยสักนิดแล้วเขาก็บอกว่าเมียผมไม่เกี่ยวกับการขโมยรอบนี้ผมทำเองคนเดียวกินคนเดียวครับ ฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ผม ไม่มีตังค์ครับผมก็เลย ไปจังหวะไปเจอพอดีครับเดินเข้าไปหยิบครับ
อืม
ครับแต่ผมก็ทำผิดครับผมก็ขอโทษนะครับ
แล้วกำลังจะไปไหนอะ วันนั้น
ก็ขึ้นห้องครับ
ไม่ที่ออกมาออกไปไหนมา
ออกมาซื้อมะม่วงครับเพราะเมียผมท้องครับ
อืม
ซื้อมะม่วงให้เมียครับ
คือมากับเมีย
ครับแต่เมียไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยครับ
อืม
ผมทำคนเดียวครับ
ที่เอาไปเพราะอะไรอยากกินหรืออะไร
อยากกินครับพี่
อยากกินอะไรทุเรียน
อยากกินทุเรียนครับ
อืม
เอาไปแล้วไปกินกับใครเนี่ย
กินคนเดียวครับ
แล้วข้าวผัดกะเพราอะ
ข้าวผัดกะเพรายังอยู่ที่ห้องยังไม่ได้กินครับ
อืม
อิ่มทุเรียนก่อน
ยังไงดีฮะกะเพราจะคืนผู้เสียหายไหมเนี่ย
เออ
ผู้เสียหายเดินทางมาเจอแล้วก็ชี้ตัวผู้ก่อเหตุที่โรงพักนะครับตอนแรกเธอบอกว่าตั้งใจจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
เออ
พอมาถึงปุ๊บใจอ่อน
สงสาร
สงสารเห็นไม่มีตังค์แล้วเนี่ยเสียงอ่อยน่าเศร้าเนี่ย
โอ้
ก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยกันนะครับดูตาละห้อยอย่างเงี้ยแกก็เอาเรื่องไม่ลงฮะ ก็ตักเตือนไปว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอีกก็แล้วกันแต่มันไม่จบแค่นั้น
อา
เราเตือนกันเสมอลักทรัพย์อาญาแผ่นดินนะครับตำรวจก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้สรุปงานนี้หลักฐานมัดตัวชัดเจนด้วยส่งฟ้องศาลข้อหาลักทรัพย์ครับ
ค่ะ อืม
คุ้มไหมเนี่ยกับ190กว่าบาทที่ไปขโมยเขามา
ไม่เลยแม้แต่น้อย
เนาะ
นั่นน่ะสิ
สงสารเมียด้วยอ่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม